สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ทุ่มหนึ่งจากหลวงพระบางนะครับ วันนี้ผมอยู่หน้าร้าน JC Mini Mart นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไป ซื้อเบียร์ที่นี่นะครับ เพื่อรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เบียร์ที่นี่ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ หลังจากซื้อเบียร์ที่มินิมาร์ท เรียบร้อยก็ตอนนี้กำลังเดินกลับที่พักนะครับ ระหว่างทางที่กลับที่พักก็จะเจอโต๊ะแบบนี้นะครับ เพื่อนๆทายดูว่าโต๊ะอะไรนะครับ โต๊ะที่2แล้วนะครับที่เดินผ่านมา ตรงนี้ก็เจอนะครับ ตรงนี้มีอยู่3โต๊ะ อ่านคร่าวๆ อ่านภาษาลาวคร่าวๆก็คือเขียนว่าขายเลขนะครับ ขายเลขก็คือขายหวยนั่นเองนะครับ เป็นโต๊ะขายหวยลาวพัฒนานะครับ ออกทุกจันทร์พุธศุกร์ เราก็จะเจอเรื่อยๆครับ ข้างถนน ริมฟุตบาทนะครับจะขายกันเยอะ ใครอยากซื้อขับรถผ่านมาก็แวะซื้อนะ วันนี้ผมได้เบียร์มา6กระป๋องนะครับ เดี๋ยวมารีวิวดูนะครับว่า แบบไหนอร่อยครับ แต่ผมไม่เจอเบียร์ไทยนะครับ ผมไม่เห็นเบียร์ไทยนะเมื่อกี้ พวกช้างพวก ลีโออะไรไม่เห็นนะครับ พวกสิงอะไรไม่เห็น เจอเบียร์นอกก็คัดเบิร์กไฮเนเก้นนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งโต๊ะ เดินกลับกันต่อนะครับ เมื่อกี้ผมแวะร้าน ขายพวก ลูกชิ้นปิ้งครับ พวกหมูปิ้งอะไร ปรากฏว่าไปจับดูว่านี่คืออะไรถามเขาดูครับเขาบอกว่าเอ็นควายนะครับ ที่นี่มีเอ็นควายขายด้วยนะครับ เสียบไม้ขาย ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อควายด้วยหรือเปล่าเมื่อกี้นะครับ ผมไม่ได้ถ่าย กะว่าจะหากับแกล้มเป็นพวกหม่าล่าอะไรสักหน่อยนะครับ เจอโต๊ะขายเลขอีกแล้วนะครับ ตรงนี้รถติดหน่อยเพราะว่า เขา ซ่อมแซมถนนอยู่นะครับ ซ่อมแซมปรับปรุงถนนอยู่ <laughs> นี่ก็ร้านขายเลขนะครับ เจอแล้วนะครับ ร้านเมื่อกี้ ดูแล้วช้านะครับผม เดินผ่านไปก่อนไปหาร้านอื่นนะครับ ดูผมจะหากับแก้มได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองไปถามดูว่าเขาขายอะไรนะครับ ผมดูไกลๆคล้ายๆหม่าล่านะครับ หรือเป็นแค่ลูกชิ้นปิ้งก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวสอบถามดูก่อน น้องคำเป็นหม่าล่าหรือว่าอะไรครับ
ปิ้งจีน ปิ้งจีนแล้วก็ต้มที่ส่วนมาเลย
อ๋อ
กันเอง
ลองเข้าไปดูหน่อย มีเยอะนะครับ เดี๋ยวลองเลือกดู ตอนนี้เขาเอาไปปิ้งให้อยู่นะครับ เป็นหม่าล่านะครับ เมื่อกี้คุยกับน้องแล้วคุยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับแต่ว่า คนที่ไป หยิบของให้ผมเนี่ยคุยกันรู้เรื่องครับ พอรู้ภาษาไทยนะครับ <laughs> มีแอบยิ้มยิ้มกันนิดหน่อยนะครับ
กินอยู่นี่หว่ากระบะ
เอากลับบ้านครับ ผมได้เบียร์มา6กระป๋องนะครับ มีกระป๋องแรกเป็นเขยลาวนะครับ แล้วก็เป็น เบียร์ลาวอีกนะครับ เป็น เบียร์น้ำโขงนะครับ นี่ก็เป็นเบียร์ลาวนะครับ อันนี้ก็เป็นเบียร์ลาวนะ เป็นเขยลาว แล้วก็คัตเบิร์ก แล้วก็ไฮเนเก้นนะครับ ราคาตัวนี้ถูกสุดนะครับ ตัวนี้ เราเริ่มจากถูกดีกว่า อันนี้ ราคา 13,000 กีบนะครับ อันนี้ 14,000 กีบ แล้วก็ อันนี้ 15,000 กีบนะครับ แต่ราคาผมไม่แน่ชัดเท่าไหร่นะครับว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวพอไป ลงรายละเอียดให้อีกทีแล้วกันนะครับแต่ว่าประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เบียร์ต่างประเทศก็ไม่ได้แพงครับ แค่ 15,000 นะครับ เกือบจะได้ผมก็อ่านไม่เห็นซะด้วยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ เพื่อนๆดูนะครับ ผมเอาตามความชอบของผมนะครับ ว่าผมชอบเบียร์ไหนสุดนะครับ เริ่มจากน้ำโขงนะครับ ก่อนจะเริ่มเดี๋ยว หากับแก้มก่อนนะครับ อากาศที่นี่ร้อนมากนะ ผมเหงื่อเปียกทั้งตัวนะตอนนี้ แล้วรีวิวอยู่ริมถนนนะครับ นี่เป็นเบียร์น้ำโขงนะครับ ดื่มง่ายนะครับน้ำโขง ใช้ได้ครับใช้ได้ ไม่แผดคอเท่าไหร่นะครับ อันนี้ 13,000 กีบ อันนี้ 14,000 กีบนะครับ เดี๋ยวราคาคิดเงินไทยนะครับ กระป๋องนี้20 บาทนะครับ 14,000 กีบ อันนี้21 บาทนะครับ เคยลาว เคยลาวนี่ผมเคยกินอยู่แล้วนะครับ อร่อยครับ รสชาติคล้ายๆกับ รีโอประมาณนี้ครับ ต่อไปเป็นคาร์ดเบิร์กครับ เบียร์ต่างประเทศจะอยู่ที่ 15,000 กีบนะครับ 23 บาทนะครับ มันก็ใกล้เคียงกันนะครับ ผมก็แยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ก็23 บาทนะไฮเนเก้น ไฮเนเก้นผมว่าน่า จะจืดกว่า3ตัวนี้นะครับ 3ตัวนี้จะออกแรงกว่านะครับ เบียร์ลาวโกนะครับ กระป๋องที่5นะครับ อันนี้เหมือนอีกรสชาติหนึ่งเลยนะครับ ติดขมๆหน่อยนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบนะ อันนี้เป็นเขยลาวเบียร์ลาว เขียนว่า dark นะครับ อันนี้ก็มีติดขมๆหน่อยนะ <coughs> แต่สักคอนิดหน่อย ไม่ได้นิ่มเท่าไหร่นะครับ ถ้าถูกใจนะผมถูกใจเขยลาวนะ มันรู้สึก คุ้นชินยังไงไม่รู้ครับ มันพอดีพอดี กับแกล้มก็อร่อยนะครับ น้ำโขงจะจืดกว่าเขยลาวนะครับ โดยรวมแล้วเขยลาวอร่อยสุดแล้วตอนนี้ คัดเบอร์เขาเฉยๆนะไม่ได้ชอบเท่าไหร่ เขยลาวครับ เขยลาวกระป๋องนี้นะครับ ผมรีวิวอยู่ริมถนนนะครับ อันนี้เป็น ที่พักหรือเป็นบ้านคนนะผมไม่แน่ใจ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ้านคน หมาเห่าแต่คนก็ ออกมาดูนะว่าผมนั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามนะเขามาส่องนิดหน่อย โรงแรมที่พักผมอยู่ตรงนู้นนะ ผมรีวิวที่โรงแรมไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาเปิดเพลงฝรั่งอยู่นะครับ เปิดเพลงไทยก็ติดลิขสิทธิ์หมดนะครับ ได้ยินเป็นเสียงเพลงไม่ได้เลยนะครับ เราไม่สามารถลงคลิปได้ ก็เลยต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ครับ ไกลออกมาหน่อย แล้วก็มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีไฟสว่างนะ มีไฟสว่าง ของเทศบาลนะ ของอะไรไม่รู้สักอย่าง <laughs> ของ รัฐบาลนะครับ อันนี้ครับดีสุด เป็นรสชาติที่คุ้นชินนะ เพราะผมมา2ครั้งผมก็ กินเขยลาวตลอดนะครับ กับแกล้มก็ลงตัวพอดีแล้ว จะถือยังไงให้มันหก เอาผมไปต่อที่โรงแรมนะครับ เพราะถ้ากินหมดนี่ เดี๋ยวกลัวไปไม่ถึงโรงแรมครับ ประมาณสัก200 เมตรนะครับ แต่ตรงนี้มันมีเพลงมันมีที่นั่งแบบสบายๆนะครับ แล้วก็มันฟิลมันได้กว่านะครับ วันนี้ผมจะมอมตัวเอง1วันนะครับ ไม่น่าจะเป็นไหนรอดนะครับ 5กระป๋องนี้น่าจะ อยู่นะครับ ว่าปกติผมก็ไม่ได้เป็นคุณคอแข็งนะครับ ดื่มได้นิดหน่อยๆครับ แต่ว่าวันนี้กับแก้มอร่อยนะครับ แก้มอร่อยเข้ากับเบียร์พอดีเลย โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปฝากเพื่อนๆติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ